ครับ อันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ต่อแบตแบบขนานให้ดูนะครับสองแบบ ครับ อันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ต่อแบตแบบขนานให้ดูนะครับสองแบบก็คือแบบ แบบที่หนึ่งเอาแบบนี้ก่อนเลยก็คือขั้วบวกอยู่ลูกซ้ายเหลือง กับขั้วลบมาอยู่ลูกแดงนะครับ ฝั่งขวา แล้วก็ค่อยมาขนานกัน นะครับ ก็ไขว้อะต่อไขว้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าการกินกระแสเนี่ยมันจะ balance อะไรกันยังไงนะครับ คีบไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ reset ศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดโหลด อ่าโหลดกินอยู่ประมาณ สองจุดเก้า สักพักจะเหลือ สองจุดแปด พอมันร้อน นะครับสักครู่นะครับ มือกล้องผม หลุดนะครับ อ่าก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ฟังไว้หน่อย สองจุดแปด สองจุดเก้า นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะดึงจากลูกที่สองมา ถ้าเกิดมัน balance เท่ากันเนี่ย ลูกที่สองถ้าคีบเส้นนี้เนี่ย มันต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เห็นไหมครับ จะดึงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม เห็นไหมครับ ก็คือมันจะดึงแบบเท่าๆกัน balance กันนะครับ แล้วผมจะให้ดูการต่ออีกแบบนึง โดยการย้ายขั้วลบมาเสียบ ตรงนี้ดีกว่า ย้ายขั้วลบมาเสียบกับลูกแรกเลย ลูกเหลืองนะครับ แล้วก็ลูกแดงเนี่ยคือลูกปลาย ลูกปลายนะครับ ไม่ใช่ลูกซอง หมายถึงลูกอยู่ตรงปลาย ถ้าลูกปลายของลูกซองก็คือลูกปลาย งงไหมครับ โอเค แล้วเราก็จะมาเปิดโหลดกันใหม่ก็คือแบบเนี้ย โหลดจะอยู่ที่แบตลูกแรกก่อน แล้วก็ลูกสองอยู่ตรงปลาย เทิบออกไปนะครับ คีบปุ๊บ แล้วก็เปิดโหลด สองจุดเจ็ด เห็นไหมครับ สองจุดเจ็ด ใกล้ๆ สองจุดแปด อ่ะ สองจุดแปด ละ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะมา คีบเพื่อที่จะดูแบตของ การกินกระแสของลูกที่สอง ถ้ามันกินเท่ากันมันก็ต้องพอๆกันกับที่ทำเมื่อกี้นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ นี่เซตศูนย์แล้วนะ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า พูดง่ายๆก็คืออย่างเงี้ย การต่อแบบเนี้ยคือมันจะดึงกระแสจากลูกแรกก่อน นะครับ แล้วค่อย ดึงจากลูกที่สองนะครับ ก็คือภาระมันจะตกอยู่กับลูกแรกเห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้เห็นไหมครับว่า ตอนนี้ดึงไม่ถึงหนึ่งแอมป์ละ นะครับ นี่นะ ดูนะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นี่แหละ แล้วก็ลูกนี้ มาดึงลูกที่สองเนี่ยต้องประมาณ หนึ่งจุดสี่ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นลูกเหลืองเนี่ยทำภาระหนักแน่นอน รับภาระหนักกว่าลูกแดงแน่นอนนะครับ เหลือไม่ถึงประมาณหนึ่งละ ลงมาแล้ว เห็นไหมครับ โอเค ก็ทำให้ดูกันนะครับ จะได้รู้ว่าการต่อแบบไหน ทำให้แบต รับภาระมาก รับภาระน้อยนะครับ ขอบคุณครับ